เราจะเข้าไปการนำเข้าบ้านยั่งยืนนะคะ เข้าไปที่ D-Card คลิกเข้าสู่ระบบ ใส่รหัสสำนักทะเบียน 4718 หรือของจังหวัดท่าน Password DOPAKey 1234 DOPAKEY 1234 เข้าสู่ระบบ ไปเจอหน้าแรกนะคะ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา ไปที่เลือกเป้าหมายของหมู่บ้านยั่งยืนนะคะ เลือกตำบล พี่ขอเลือกหลุบเรานะคะ รับผิดชอบหลุบเรา คลิกต่อไปนะคะ แล้วก็เลือกหมู่บ้านเป้าหมายนะคะ เพราะปีที่แล้วนี่เราเลือกตำบลและหมู่บ้าน แต่ปีนี้เราต้องทำทุกหมู่บ้าน ดังนั้นเราก็ต้องนำเข้าหมู่บ้านให้เรียบร้อยนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถที่จะบันทึกผลการดำเนินงานในวอลลุ่มเราได้นะคะ พอเลือกไปแล้วนะคะ มันก็อยู่ในฐานระบบ ก็ไปคลิกที่หน้าแรก ไปคลิกที่หน้าหลักนะ ขออภัย เพราะตอนนี้ข้อมูลมันอยู่ในหน้าหลักแล้ว ไปหลุบเรานะคะ เมื่อกี้เราเลือกหมู่หนึ่งก็ไปที่หมู่หนึ่ง ไปที่การประเมินเกณฑ์พื้นฐานหมู่บ้าน 7 ข้อก่อนนะคะ ไปใส่ครัวเรือน ไปใส่ข้อมูลต่างๆ คุ้มบ้านยาเสพติดต่างๆ แล้วก็บันทึกนะคะ ซึ่งหัวข้อในการบันทึกนี่มีเยอะมากเลยนะคะ ต้องค่อยๆบันทึกไป เพราะว่าหมู่บ้านหนึ่งใช้เวลาเกือบทั้งวันเลยนะคะ กว่าเราจะนำเข้าแผนงาน ข้อมูลกม.รายงานความก้าวหน้านะคะ มีอยู่ 6 หัวข้อใหญ่ๆนะคะ ซึ่งก็ต้องใช้การรวบรวมข้อมูลนะคะ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้ก็จะเชื่อมไปที่ MOI Volume ด้วยนะคะ น้องๆก็ศึกษาเอานะคะ เรื่องกม.เนี่ยเขาให้ใส่รูปภาพด้วย แล้วก็ต้องเก็บข้อมูลใส่ชื่อสกุลที่อยู่เบอร์โทรรูปถ่ายนะคะ คือในอยู่7ภาคีเครือข่ายนะคะ ต้องค่อยๆทำไปนะคะ วันนี้พี่ก็ขอแนะนำในการนำเข้าหมู่บ้านยั่งยืนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ